ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ คู่แท้จะเข้ามาตอนกี่โมง ไพ่ Three of Wheels บ่งบอกว่าเนื้อคู่นี้จะเข้ามาในช่วงที่คุณกำลังสร้างรากฐานชีวิต อาจเป็นเวลาที่คุณทำงานร่วมกับใครบางคน หรือมีโอกาสพบเจอผ่านกิจกรรม ไพ่ The Lovers สะท้อนถึงความรักที่มีพลังดึงดูดอย่างลึกซึ้ง เป็นสายสัมพันธ์ที่รู้สึกได้ตั้งแต่แรกพบ เขาอาจปรากฏตัวท่ามกลางงาน หรือการร่วมมือบางอย่างที่ดูธรรมดา แต่หัวใจคุณจะรู้ทันทีว่า คนคนนี้ไม่เหมือนใคร ไพ่ Justice เนื้อคู่ของคุณคนนี้จะเข้ามาในจังหวะที่ทุกอย่างถูกที่